Birthday to you
เอาร้องใหม่ร้องใหม่
Happy
Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พี่สายฟ้าอวยพรพี่พายุอวยพรป้าหวานหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอให้ประวัติอะไรนะวันเกิดเด้อ
อยู่กับบ้านดีอยู่กับบ้าน
โอ้ยยุอย่าอย่าอย่าโยกมากอย่าโยกมาก
สุขภาพดีสุขภาพดียืนยืนนะพูด
อยู่กับบ้านอย่างไรอยู่กับบ้านด
อะไรนะคะอะไรนะคะ
ี
ขอให้อะไรนะพี่สายฟ้าพูดใหม่
ขอให้อะไร
อ้าว
ขอขอให้ประวัติเลย
พี่สายฟ้าเขินอะไรงาน
เลยขอให้ประวัติเลยนะสุขภาพเลย
อ้าวร้อนร้อนร้อน โอ้ยเขินจัง
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครั
เลยเขินจังเลย โอ้
บ
ยเอาเบาหวานเป่า
โอ้ ยขอบคุณนะคะพี่พายุอ่ะ kiss หน่อย kiss หน่อยค่ะ kiss หน่อย kiss หน่อยครับพี่สายฟ้าอืม
ไม่ต้องเป่าแล้วไม่มีแล้ว
อร่อยไหม
อยากกิน
อ้าวอยากกินก็หยิบเอา
อ่าอยากกินตักเลย ปล่อยโป๊ะก่อนได้ไหมอืมปล่อยโป๊ะว่าไงคะนางว่าไงคะ
นางมาถึงนางก็บอกว่า ป้าหวานยูซื้อเค้กให้ป้าหวานแล้วครับแล้วพี่หวานก็ถามเอ้าแล้วเค้กอยู่ไหนพี่สายฟ้าบอกอยู่บนบ้านกับแม่ยูไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะยูทำไมหนูกินขนาดนั้นน่ะยูมัม
กินให้หมดก่อนไหม
ตาที่บ้านดี